ซีรี่ย์ 2 ลาเต้เย็นกับเครื่องชงเล็กๆ แต่กาแฟผมอร่อยมากนะครับ ชั่งกาแฟเหมือนเดิม สูตรเครื่องชงเล็กใช้กาแฟ 16 กรัม บดเบอร์ 1 ความละเอียดน้อยกว่าผงแป้ง ใส่กาแฟตามสเต็ป เกลี่ย เคาะ หมุน แทม ใส่แผ่นกระจายน้ำเพิ่มแรงดัน ใช้ก้านชงเดิมไม่ต้องซีเรียสเรื่องกาแฟกระเด็น เครื่องปรุงนมผสมสำเร็จ 65 โดยสูตรทำขายก็จะเน้นหวานมันหน่อย โดยลาเต้แบบแยกชั้นจะแบ่งการใส่นมเป็น 2 รอบ กาแฟด้านบนจะได้ดูสวยๆ แยกชั้นแล้วน่ากิน
Oh, you're so funny.
สังเกตสีก็รู้กาแฟจะเข้มข้นมากแค่ไหน ค่อยๆรินกาแฟอย่างตั้งใจ ส่งกลิ่นหอมไปยั่วลูกค้า เสิร์ฟนี้ที่ร้านเฮียขาย 45 ต้นทุนอยู่ที่ 25 บาท แนะนำน้องๆตั้งราคาให้เหมาะสมกับวัตถุดิบที่ใช้นะครับ